อันนี้คือต้น อันนี้ ต้นแมงลัก กะเพรา อันนี้คือต้นอีเลิศหรือเชื้อพลู นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้น กระชายนะ นี่คือกระชาย ส่วนอันนี้ที่เห็นนี้นั่นก็คือ นี่นะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะฮะงอกขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นต้นเสม็ดแดงเริ่มงอกละ นะครับ เสม็ดแดง ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ในนี้ก็จะเป็น ต้นลำไยคริสตัลนะลำไยคริสตัล เอาซื้อเม็ดมากินซื้อผลมากินแล้วก็มาเพาะไว้ ก็เป็นลำไยคริสตัลนะ แล้วก็นี่ก็เป็น อันนี้ ถั่วไม่ใช่สิ <laughs> มะเขือ ยาวนะครับ อันนี้ก็กระชายเนาะกระชายก็กำลังงามอันนี้คือต้น มะอึก นะมะอึกไร้หนามเนาะ ก็บรรยากาศนะพาชม นี่ก็พี่กบก็ปลูกหลายๆอย่างปลูกไปเรื่อยอันนี้ เขาเรียกว่าเตยนะครับพริก ขี้หนูอันนี้พริกชี้ฟ้านะ ก็ปลูกผสมผสานไปเป็นการสร้างบรรยากาศในสวน แบบนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นกระชายนะกระชายก็เอามาชำไว้ นะต้นมีต้นนะเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวขยายกระถางให้ใหญ่กว่านี้ พออีกหน่อยเนี่ยมันก็จะ มี เง่าแง่งนะฮะ อันนี้ขมิ้นนะครับ นี่กบชำขมิ้นเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ขมิ้นเดี๋ยวต้องแยกมาก็แยกมาเป็นแบบนี้ส่วนเนี่ยอันนี้ขมิ้นแยกมาแล้วนะฮะส่วนอันนี้คือต้น อันนี้ เทียนซ้อ นะก็คือ เป็น คล้ายๆ ผลไม้ชนิดหนึ่งทานอร่อยมากนะครับทานอิ่มดีนะหนักท้องดีอร่อย ก็เป็นบรรยากาศในสวนของพี่กบเนาะก็ ทำผสมผสานกันไปนะครับ หลายๆอย่างนะพี่กบก็เนี่ยผสมดิน ปลูกนู่นนี่นั่นนะครับสร้างบรรยากาศไปเรื่อย เนาะก็เป็นการที่ ใช้วิถีชีวิตที่อยู่ในสวนนะฮะในบ้านนะครับ สร้างบรรยากาศไปนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากด้วยนะใครที่ต้องการแบบ เขาเรียกว่า จะปลูกไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีอะไรก็เนี่ยพี่กบก็จะมีอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือ อันนี้ก็มะอึก มะอึกลูกใหญ่มากเลยนะครับ มะอึกนะ แล้วก็หลายๆอย่างในนี้เนาะนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ